ตอนนี้นายพานเจอเพื่อนกันมีกิจกรรมใหม่เลยนาะโยนโยนลูกนะฮะมันตรงกับเลขแล้วก็สีได้น้ำยังนะแต่ะมันเป็นเบอร์ของมันอยู่นะจังได้จังได้ตรวจสอบซีมือด้วยนะยู่แต่ป่าแต่ดวงไรมีอะไรงานไปเบิร์ดซีมือมีเท่าไดหน้างานออกมาให้เบิร์ดเอาดูเด้ ตัวสเต็ปดูอะไรบ้างนะใมึงสอนยังเลยเอกนเบอร์เก้าเฮ้ยเบอร์เกาเบอเก้ามันจไหนเขาจะเอามาแห่นะม่นะลูกม <ok ันนะลูกไม่ใน้ เอาดูเอาดูดเบอร์เเบอร์เก้าเองเาเตหคือซับบุญน่ะบุเขาไอต้องโยนไปทมศาสตร์มันเลยเอาเนาะเอาเนาะเฮ้ยลูกปืนดอนใส่หน้าผากระบาดเนเดี๋ยวมึงิมาแล้วเว้ยมึงฉิมาแล้วอาดสดวซิลวเซอร์ฟัเต้นโดกเลยเยโอ้ยบ่ได้ ơi nhăng gì xong luôn của bên nhăng ha, cho đi nó. Lộn đó, phải cứu của luôn đó, đâu đây, đâu ôi, bố mì bơ, bảo đao năm vừa à bảo đao sẽ đái nhắn <laughs> ở đây he, à nè, mì bơ à nè. มันบ่มีเบอร์เฮ้ยโอ้บ่มีเบอร์แกมือใหม่ไปไหนแกมือแกมือบ่ได้เอาไหมแกอีกนะเอาโอ้โหซศร้ากูตีมเอาเอาอีกหาลูกไปไหนซิปไปเลยเอานี้ยเนซิปไปเลยซิปลูกวะไอคุณเออนี่นะเอาหาเนาะเอาซีบอ่เอาซิปไอกุณไอชู้จักลูกนึงกูก็อยากโซสเต็ปเอาซิปเลยกูซองกับพ่อกูเลยซองก็ได้เราซองอันน่ะไปไปกูเจ็บดิเอาไปก่อน เรื่องเนอะได้เามัอใหู้ดเลยเออเดียวรอให้เฮ้ยเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งโอ้ยเด็กปีโป้บ้านะไ้ไอมยิ้ม้อ้อมยัเลยสองสองยงก็เยสองลูกยังไนียไกลลูกเดียว

เดียวเดียเดียวเดี๋ยวก่อนเดียวเบาหน่โซสเต็ปนะจะเป็นอะไรได้ลูกแหลนี่่สองเ้กูนำมาดลูซเด้อนั่ิลกแเออสิบลูกละอยโอ้ยยังไงะไปได้ตได้เออได้ต้วูจักนะต่นด้วยโหอะมันคือ้งแห้งใช่ปะ

มังย่นย่นหวะเออผูกไม่หอดผูกโอ้ยอย่งคือโดนไปทำงานวะว้ยเบอสิ่งเกยังงลูคเัเดียวเล็กเจ็ดเล็กปดก็มีเยบ่บ่ยนเข้านี่ยอ้ยอย่างวะโอ้ยเบิร์แล้วสิ่เกาเบิร์แล้โอ้ยเฮ้ยบวสาเรล็ดบสาเร็จได้แต่บ่บ่เศร้าเลย

โอาเข้ามเมื่อยจ้าอาขาดแล้เมื่อปะโอเคโอเคว่าง่ายไปอันนี้ก็นจะเป็นกองเข่าใหญ่เนาะเขาจะเอามาโชว์เนาะกองเข่าก็มีเข่าทีมีบอลพลาดเข่าเอกหกมองหกมองอันนค่ะก็ืกหกมือเออหกมือกับหกมองเนาะอันนี้เขาเอิ้นว่าหกม่องนะเขาเอิ้นว่าคกอหกมือเนาะ เจ้เอาผ่าเขาห้อเงเขาก็สูงสูงพอแมนนั้นลักเกอร์ไข่โทษซับเลยล <c oughs> ักเกอร์ไข่โทษซับบุญก็ร้ายไร่เจ้ามาผ่าเขามาถ่ายรูปนขนาดกระท่อมเนาะที่เขาเขาไปตรงนไหน โอเคยากเขาแไปหากินถางกินเนียก่อนตอนนี้เขาแบบได้มาขนาดนั้นตั้งากสิมเมื่อยมาไลจากกินจกรรมยังไห่เติบอย่เบิ้ดไปหลยแหลกยังบมได้เลยเมื่อยเลยมันหนักเลยกระปุกเนาะเราห็เราใส่เาเด็กเราเบอาบายกวาจใกล้ดอยู่ใกล้ได้กินก้าบานรองซมเบิ้เบ้ตากุศกว่าสุด่มี เปกะนิุอมากิดันนี้กระิเป็นบรรยากาศบอลเทานังเนาพุ่นกระนังร้ายมีบอลนางร้ายเติม็นแต่ว่าเาเลือกนะบอลนางบอลนี่เพราะว่ามันมีมี่นไปนะบอยากนางบอลนนี้เาะนครับบาเทิร์นกลังกาเสียไปก้าวสาวาน่อยได้แต่นี่แหลรรมะ เบอร์ลายสีลนะไอ้กระเป๋าดาเบร์ลายสเบร์ลายยะยากจได้ชุดก็เป็นสองพันกีสชุดก็เป็นแปนีเกีอซิมมึงก่อนนะนี่นะขนมนเลยยอซิมมึงซื้อซิมซิดูยานขนนจอมันเกวซิมหน้ามันก่อนไหมจอบมันเก็บจอกใหญ่ใหญ่เลยนวอชุดแต่เราไม่เกลวแปดพันกี่นวดีว่ะหยดสบพันหนซื้อในอื่นกต่ะพุ่นพี่น้องได้หยักมได้หัหวานได้หยักินลองกระดึงกระดกรเลด แล้วตอนนี้เอาก็ขคอนญนีกินก่อก็น้แปลว่าผมมีคนถือกล้องให้นะเป็นข้าเป็กับก้วกับผ้าก็คือกินแบบแซ่บๆเบิ่มมาเพิ่ไเพิ่มมาเพ่มนโอ้แซบบ่แซบบอเฮ้ยกูลองเฮ้ยกูลงองลองดูลองดู กองนะอ,อมเลยื่ยน,นันหมเล่งลาลไมบอกว่ากูโผตัวนะ <c oughs> อะเฮ้ออยกูม่รับผิดกันจดเลยหัวาเลยเนะทัซองนะ,ะองบเอเทิกินผับซองเลเนาะโอมันกินารเติบเบิร์ไปไล่ขวนโอ้โหกินเป็นทะยานอี้ <laughs> ี บกเมนกับวัน pues er> ี้มียังดอกกินซ er> um ิ่วๆวันนี้มีการบอกฟอมักีโมอเมงมักักเาจเอาสีเบร์ห้าตัวสเต็ปอือดีเท็เด้ข้านหโอเคนะ จาติดลิกาซิตไปจากนีนะโอัหลังจากที่เรากินข่าวกออินข่าวิงกับปุ้นน้ประทานยัง้งเรียบร้อยกัออกมานักางหนากาสิเป็นวงดนตนนร,ร,ดรีน้ำพาเมืแรกเขาบอกว่ได้อยู่เคร่นมาเปเป็นบุญตาเืยๆรกาก็เป็นวงดนตรีนมละ,ะ่าะองหลอกอะะอมลมลมฮเกันแกสวัสดีครบแมนแมนัุ่ง ยมายังนาเยน้้กลือน้มแหีอกองอย่างนี้บโอเคเนาะตอนนี я, ้เขาก็ได okay, ้ออกมาเลยกนผักหลดหลายลยหลุดเขาก็สิขาวเอะเขาก็มาถาาเจ้าขาเจ้าไปหน้ายังบรดมาอยู่พอเขามากันหลุดก่อนูยังมีภายมากเลยนี่ขาวเนะขาว ติดผิดกิดติดขี้เพียงสำนีนวกเนาะว่าบ่ถทึกใจหรือ,อนนว่าอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะว่าขอบใจยได้ประมะวลกับคนติดควภัยด้วยกันด้วลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้ำด้วยพี่น้องซ่องใหม่ใหม่ซ่องใหม่ใหม่เป็นกำลังใจภูรังไลร้ภูรัญแซ่ภูรังติดตาม,มก็เป็นกำลังใจให้บ่าวน้นอ,อัดอิฟให้พี่น้องได้เบิ่งไปในก็ได้เต่าเนาะ บเตาวบาดาวดอกหนึ <pec> ่งนะเตาชื่อเต่เป็นบาว่าโอเคเนาะวิธีเชี่อันนี้บายบายเจือกันคิดนะ